โอเค ทุกคนครับถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู รถกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับ น้องไม่อยู่เหรอ
เขากำลังมาพี่
อ๋อกำลังมาใช่ไหมคันนี้ใช่ไหมที่ตัดออก ได้ได้ คันนี้นะฮะทุกคนครับคันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนฮะไปที่ระยองนะ ไปดูรถคันยาริสว่ารถคันยาริสสวยไหมนะครับ ว่าเราจะได้รถกลับมาไหม เพราะว่ารถที่นี่ฮะ ไม่มีรถนะครับ เพราะว่ามันมีแต่รถลูกค้าที่เขามาซ่อมนะก็รถผมก็เหลืออยู่คันคันเดียวคันคันสีสีเขียว รถคุณปู่ฮะ รถคุณปู่เหลือแค่คันเดียวนะฮะ ก็คันนั้นก็ เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะขายหรือไม่ขายดีฮะ แต่ว่าผมก็หวงนะ ผมจอดมาสามปี ผมต่อภาษีอย่างเดียวนะคันนี้นะฮะ ไปทุกคนครับ เดี๋ยวพาทุกคนไประยองกันดีกว่า นี่นะครับ ทุกคนครับก็ วันนี้ก็เอาคันนี้ไปนะฮะ ถ้าถามว่าขับยากไหมไม่ยากครับ เพราะว่ามันยังเป็นรถที่แบบออกสปอร์ตสปอร์ตนะ อ่ะ นี่ฮะตั้งแต่ซื้อมานะฮะยังไม่เคยซ่อมเลยนะ น้ำมันเครื่องก็ยังไม่ถ่ายด้วยนะฮะ ก็ไม่มีไปทำเพิ่มก็คือแต่งท่อนะแต่ว่าถ้าพูดถึงอะระบบภายในภายในก็ถือว่าโอเคนะคันนี้นะฮะ ระบบสีจริงๆแล้วฮะถ้าเกิดว่า เอ่อถ้าทำให้สวยนะฮะถ้าให้สวยจริงๆนะฮะต้องไปเก็บสีนะฮะ ไปทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไประยองนะ ทุกคนครับตอนนี้ก็มาอยู่ตรงที่ วัดขาวๆนะฮะเขาเรียกวัดอะไรนะฮะ
วัดประภานิมิตรพรประภา
วัดประภานิมิตรนะฮะบนเขาโอ้วันนี้คนมาทำอะไรอ่ะเยอะมากๆอ๋อมีงานมีงานเยอะมากโอ้ยรถเต็มไปหมดเลยฮะทุกคนครับรถเต็มหมดเลยฮะ
ฝังลูกนิมิตนะ
โอ้
โอ้ยมีคอนเสิร์ตด้วย
มีคอนเสิร์ตด้วย
ใครมาเนี่ย
โอ้
หรือว่าตอนเย็นเดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ตดีไหมเนี่ย
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหม เดี๋ยวไปเอารถก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวมืดนะเราไปลุ้นกันว่าเราจะได้รถกลับมาไหมนะฮะ ถ้าไม่ได้รถกลับมาก็อาจจะมาตัวเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าได้รถมาแล้วก็ เดี๋ยวมารีวิวอัปเดตให้ทุกคนได้ชมอีกทีนะฮะ ถ้าเกิดว่าไปถึงระยองก็น่าจะประมาณสัก ห้าโมงครึ่งได้เนาะอันนี้มันห้าโมงแล้ว ถือว่าเดินทางช้านิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเติมน้ำมันหน่อย
ลูกชิ้น
สวัสดีครับเก้าห้าครับ รถพันหนึ่ง ครับ ได้ก็เติมเก้าห้าหนึ่งพันบาทก็ได้ดูน้ำมันได้เท่าไหร่ เกือบเต็มถังนะ เดี๋ยวทุกคนครับ ตอนนี้มือกล้องเรากำลังหิวนะครับ
กำลังสั่นมือสั่น
มือสั่น ทำงานไม่ได้ต้องไปซื้อ อะไรกินสักนิดหนึ่งฮะ
อาหาร
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ นี่ฮะเดี๋ยวสั่งเบอร์เกอร์
ใจนะครับ
คนละนี่ดีกว่า คนละชิ้น เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ สวัสดีครับ
เบอร์เกอร์คิงไดทูสวัสดีค่ะวันนี้ลูกค้ารับอาหารชิ้นไหนดีคะ
เอาเบอร์เกอร์ เอาอะไรดี
ลูกค้าสนเป็นสนใจเป็นเบอร์เกอร์ เนื้อหมูปลาไก่คะ
เอาเนื้อครับ
รายการอาหารตามหน้าจอถูกต้องนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะชำระเงินหน้าต่างถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคทุกคนครับไปชำระเงินก่อน ต้องกินก่อนเพราะหิว หิวจัด
สามร้อยแปดบาทค่ะสแกนนะคะ
ครับ เงินสดครับ ประมาณสักกี่นาทีถึงได้ ปกติ
สิบห้าไหม
สิบห้านาที
นานไปไหม
ออเดอร์เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ ครับผมครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ อันนี้นะครับ
ตั้ง
ได้แล้วนะครับ อืม
โอ้โหหอมเลย
หอมฉุยเลยนะครับผมซื้อให้มือกล้องนี่แหละผมรักมือกล้องมือกล้องมากเลยเนี่ย ผมไม่กินนะครับ
ผมไม่กินนะครับ
คนเยอะมากเลยทุกคนคนเลยเยอะมากเลยโฟกัสเนี่ยคนเยอะมากนะฮะ
โอ้โหครับ รถ
เต็มไปหมดเลยนะครับ
เพียบเต็มเลย
คนน่าจะไปเที่ยวช่วงตรุษจีนนะเนาะ
ใช่ครับ
อืมแล้วพัทยามันมีอะไรบ้างมันมีงาน เอ่อ
บูรพา
งานบูรพา
งานโชว์รถ
อืมงานโชว์รถ อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมให้มือกล้อง เอ่อทาน แมคแคนยอนก่อนนะครับ <laughs> แมคแคนยอน ตอนนี้ทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ระยองแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาน้องส้มมาครับไปรับน้องแดงกลับบ้านนะครับ
อีกหกร้อยเมตรชิดขวา
ไปสู่ขอน้องแดง นะตอนนี้ก็ต้องจับ จี พี เอส นะฮะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขุมวิทห้าสิบสาม
ตามรถ
เลี้ยวซ้าย
เขาไผ่
โอเค โอ้ยมาถึงนี้ก็ประมาณเกือบห้า
วัดเขาไผ่
เกือบหกโมงนะ มันจะมืดไหม ทันอยู่เนาะ
ขับต่อไปบนถนนสุขุมวิท ห้าสิบสาม อีกสองกิโลเมตร
อีกสองกิโลเมตรก็ถึงถึงเป้าหมายนะฮะ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเปิดประทุนหน่อยไหม ชมวิวดีกว่าเดี๋ยวพาชมวิวนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดประทุนก่อนดีกว่า แหมเรามาแบบนี้นะฮะมามาแบบชิวๆแบบนี้สบายๆแบบนี้นะฮะเราต้อง เปิดประทุนสักนิดหนึ่งนะฮะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประทุนก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องเขาคงจะงงว่าโอ้ยพี่เต้เปิดประทุนมาตั้งแต่พัทยาเลยเหรอ ตัวไม่ไหม้เลย โอเค
เต้เก็บเบเกอร์ไปแล้วเมื่อกี้
เบอร์เกอร์เก็บไปละ
เก็บเป็นไฟไง
ไม่ให้กินละ ให้ทำงานก่อน มีร่มด้วยโอ้โหมีร่มด้วย ได้อยู่
เนาะ
เปิดประทุนก็ต้องริมหาด
ใช่ครับ
รู้สึกโล่งนะรู้สึกแบบสบายนะบางทีขับรถเปิดประทุนนะ รู้สึกโล่งนะ รู้สึกเหมือนว่าเหมือนเหมือนขับมอเตอร์ไซค์นะ
แต่ก็ดีกว่ามอไซค์นะ
อืม
ประกันแพงกว่านะ
เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะฮะ Yaris ปีสองพันสิบสี่สีแดงนะครับ ได้ตัวอะไรบ้างได้ตัวท็อปได้ตัว G นะฮะ
ตัวท็อป
ใช่ใช่ใช่ได้ตัว G
ซื้ออะไรที่มันท็อปท็อปมันจะขายไปเนาะ
ใช่มันได้ตัวท็อปมันขายไวแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปขายต่อเงี้ย มันอะไรบ้างมันได้มันได้มันได้ยอดจัดสูงนะครับปกติแล้วผมบอกเลยว่าคันนี้รุ่นนี้นะฮะตามตลาดทั่วไปเนี่ยขายอยู่เท่าไหร่ป่ะ ขายอยู่ที่สองแสนห้าสองแสนหกเลยนะ อืมราคาไม่ตกนะโตโยต้านะครับ มันใช้ง่ายใช้สบายแล้วก็อะไหล่หาได้ง่าย ช่างที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับ มันไม่เหมือนรถยุโรปนะค่อนข้างจะ ยุ่งยากนิดหนึ่ง อ๋อนั่นไงเห็นละเห็นละ นี่เห็นแล้วคันนี้เลย
ว่าจีเอ็มออโต้
ถึงแล้ว โอเคทุกคนครับถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู รถกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับ น้องไม่อยู่เหรอ
เขากำลังมาพี่
เอากำลังมาใช่ไหมคันนี้ใช่ไหมที่ตัดออก
ใช่เดี๋ยวผมแก้ให้
ได้ได้ คันนี้นะฮะทุกคนครับคันนี้นะครับ คันนี้ที่น้องเขาตัดออกนะก็ถ้าถ้าเกิดดูภายนอกนะครับผมบอกเลยว่า ก็สวยนะสีสันก็ถือว่าโอเคนะฮะ อืมก็ถือว่าโอเคนะตั้งขาย ภาษี ภาษี ภาษีไม่ขาด กุญแจมีกี่ดอกฮะ
จะมีชุดหนึ่งพี่
ชุดหนึ่งเนาะ นี่เดี๋ยวมาดูฝากระโปรงก่อน เห็นน้องก็บอกว่ารถรถมันโดนมันมีสะเก็ดหน้ามานิดหนึ่งนะฮะ อ๋อพวกซุ้มก็ได้เดิมนะซุ้มเดิมนะ ฝากระโปรงมีขยับเก็บสีนะฮะ อืมคานี้ได้เดิมนะ เดิมอยู่แต่ แต่เก็บสีมาละ ตรงนี้ฝั่งนี้ได้เดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ มันมีมุมนี้ฮะนิดหนึ่งนะฮะนิดเดียวนะครับมุมนี้เหมือนเก็บสีมานิดเดียวนะครับ อืมก็ถือว่าไม่เยอะนะ วิธีการดูรถยนต์มือสองนี่ค่อนข้างจะละเอียดมากนะเพราะว่าอะไรป่ะบางทีมันรถมันโดนช้อนมาใช่ไหม คือแบบ เวลาซื้อรถแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยครับต้องดูให้ละเอียดเลยนะครับ เนี่ยฮะมีมีมีฝั่งนี้ฮะมีฝั่งนี้มีฝั่งนี้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังก่อน โอ้ข้างหลังได้เดิมครับข้างหลังได้เดิมน็อตไม่ขยับนะ ฝาเดิมนะครับไม่ขยับ ข้างหลังถือได้เดิมนะครับ ภายนอกภายในก็สวยนะ อันนี้ได้เดิมนะครับ ได้เดิมดูภายในก่อนสวยไหม ภายในสวยนะ เห็นไหมฮะตะเข็บตรงนี้เดิมนะ เดิมอยู่ ประตูก็เดิมนะครับ อืมฝั่งนี้ก็เดิมนะครับ ได้ประตูเดิมนะครับ ประตูได้เดิม มืดไหม เห็นไหม
ไม่ไม่ไม่มืด
นี่นี่ก็ได้เดิมนะครับ เดิมเดิมอยู่นะ จริงๆดูไม่ยากครับรถยนต์มือสองครับดูไม่ยากครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเต็นท์ที่ดีๆเขาก็จะบอกเรานะนะครับเขาจะไม่หมกนะฮะ แต่คือเราคือเราไม่ซีเรียสครับมันอยู่ที่ราคาจริงๆนะฮะ ถ้าพ่อค้าซื้อพ่อค้ามันอยู่ที่ราคาจริงนะฮะถ้าเกิดว่าราคาได้ฮะไปต่อได้ก็คือ พอมันเหลือค่าปลาทูหน่อยเราก็โอเคนะฮะ ก็ได้เดิมนะครับ เดี๋ยวดูสตาร์ทดูไมค์กัน นี่ฮะไม่ได้ตัวท็อปนะเนี่ยฮะ ยังไม่ได้ปุ่มสตาร์ทนะฮะ
โอ้แบบสวิต
นี่เห็นไหมฮะไมค์ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับ วิทยุก็ถือว่าโอเคนะครับแอร์ก็ถือว่าเย็นนะ โอเคนะรถสะอาดอยู่นะ
โอเค
สวยเนาะ
สวยครับ
เราไม่ต้องเอาไปปั้นนะเพราะว่า เราไม่ใช่สายปั้นอยู่แล้ว เราขายตามสภาพเน้นขายตามสภาพ เนี่ย เครื่องก็ถือว่าโอเคนะฮะ นี่ฮะเครื่องก็ถือว่าโอเคนะฮะ อายไม่มีพ่นนะ อืมผมว่าโอเคแล้วครับ ไอไม่พ่น เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ สะกิดช่วงเนี้ยนะครับ ตึ้งช่วงนี้นะฮะ สภาพโอเคครับสวย ก็พูดถึงราคานะทุกครับพูดถึงราคาฮะแต่ผมคุยกับเขาแล้วทางโทรศัพท์นะราคาก็ถือว่าโอเคก็ ต่อรองไม่ได้อีกแล้วนะฮะเขาฟิกราคามากเพราะว่าเขาบอกขาดทุนคันนี้เขาขาดทุนไปประมาณสัก สามสี่หมื่นนะแต่เขาก็ต้องยอมเอาออกเพราะว่าอะไรป่ะ รถเขาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เหมือนเอาเงินไปหมุนนะเนาะ นี่นะฮะรถเขาค่อนข้างจะเยอะเขาก็เลยตัดคันนี้ออกใครที่ชอบนะฮะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะอัพราคาให้ทีนะฮะอัพอัพอัปเดตนะฮะ คันนี้ผมบอกเลยว่า ก็ต้นทุนนะฮะก็ต้นทุนเท่าไหร่เราก็จะบวกไปแค่ค่าปลาทูนะฮะ <laughs> โอเคป่ะ ค่าปลาทูโอเคป่ะ หรือว่าเอาเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์กินไปแล้วไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาเอาแค่ค่าปลาทูอย่างเดียวพอ โอเคทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะทุกคนครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจด้วยฮะเดี๋ยวจะหารถดีๆนะฮะหารถสวยๆราคาพอฟังได้นะครับ เอามารีวิวอัปเดตให้ทุกคนได้ชมเรื่อยๆฮะสวัสดีครับ